เมื่อเว้าถึงตลาดตอนเช้า ถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเวียงจันทน์ มีสินค้าหลากหลายชนิดที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาด เช่น ตู้เย็น พัดลม โทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ เครื่องดูดฝุ่น ปั๊มน้ำ อุปกรณ์ก่อสร้าง เสื้อผ้า เป็นต้น โดยเฉพาะยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกนำ ตั้งอยู่ใจกลางตลาดตอนเช้า ในร้านนี้มีสินค้าหลากหลายมากมาย ประเภทที่จัดวางอย่างดี ทั้งผู้ขายมีใบหน้าที่ยิ้มงามคอยต้อนรับและให้บริการลูกค้าด้วยบุคลิกของเจ้าของ ดังนั้นเวลาไปชอปปิง เราจะเห็นสินค้าหลายประเภทหลายหมวดหมู่ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าพกพา เครื่องสำอาง เสื้อผ้า เครื่องใช้ในครัว เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องกิน เครื่องปรุง และอื่นอื่นอีกมากมาย